สวัสดีค่ะ พี่น้อง หิวข้าวแฮง สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า หิวข้าวแฮงพี่น้อง ต้มหอยพี่น้อง ต้มหอย ต้มหอยพี่น้อง ต้มหอย ต้มหอยจูบ ต้มหอยโข่ง ต้มหอยนา ปนกันไปเบิดโลดพี่น้อง กลับมาจากไฮ่ต้มเลยพี่น้อง บ่มีเวลาได้เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เอาง่ายๆ สองคนกับลูก หอยก็น้อย หน่วยน้อยหน่อยพี่น้อง มา มาพี่น้องกินข้าว กระถิน หิวข้าวแฮง หิวข้าวแฮง ข้าวกะติดมือ มือข่อยนั่นไปถอนหญ้าพี่น้อง ทั้งฉีดยาฆ่าหญ้า ทั้งถอนหญ้าแหน่ หน้าแดงหน้าดำเบิดอะพี่น้อง กินคำใหญ่ๆ เลย หิวข้าวแฮงพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อมื้อนี้ น้ำปลาอ่อน น้ำปลาอ่อน ข้าวเหนียวก็ติดมือเว้ย ข้าวเหนียวติดมือ ข้าวติดมือเนี่ยเหรอ มา มา มาพี่น้องกินข้าวนำกัน มาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวฟ้าวว่ากันเด้อพี่น้อง หิวข้าว บ่ค่อยได้มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง ต้มหอยพี่น้อง ต้มหอย หอยจูบ ไปหามาทานพรไก่แก้วแชนแนลพี่น้อง ขอบคุณ FC ซีหนึ่ง หอยจูบ ครับ ข้าวเหนียว เหนียวมือก็เหนียว หิวข้าวก็หิวพี่น้องเอ้ย กลับมาจากไฮ่ แซ่บครับ มาจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำกัน กินข้าวกับราตรี กินข้าวกับปลาแดกบอง พริกบอง ต้มหอย ต้มหอยพี่น้อง ต้มหอย แซ่บๆ ข้าวเหนียวก็เหนียวมือเนาะพี่น้อง มือจับดินจับทรายเนาะพี่น้องเนาะ มือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ บ่แม่นผู้ดีพี่น้อง มือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเป็นจั่งซี้ล่ะ พุ้นน่ะ เหนียว มือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง น้ำท่าทันได้อาบเด้ เลิกงานมาเฮ็ดข้าวกินโลดพี่น้อง นึ่งข้าวนึ่งน้ำกินโลดหิว มื้ออื่นก็ไปอีก แซ่บๆ พี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง มากินข้าวกับราตรี แซ่บๆ ต้มหอยจิ้มน้ำพริก ปลาแดกบอง แต่บ่มีตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต้มหอยแบบนี้เนาะ ต้มหอยแบบนี้กินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บ แซ่บคัก หอยก็หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ปนกันน่ะพี่น้อง ไปหาหอยหนานี่หายากยากเลย ไปไฮ่มันมากับพี่น้อง มันก็จักสิมีหัวบ่ดอก มีแต่คนว่ามันงาม มันงาม พอถึงเวลาขุดจะสิได้หัวบ่พี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง หอยจูบ หอยหน่วยน้อยๆ หนึ่งพี่น้อง ไม่จิ้มฟัน โอ้ย มีว่างใส่ ข้าวเหนียวเหนียว ข้าวฮ้อน ข้าวฮ้อน ข้าวเหนียว สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวกับราตรี หอยโข่ง แต่ว่าราตรีเลือกกินหอยจูบ ราตรีต้มรวมกันเลย หอยจูบน้อยน้อย แต่ก็แซ่บพี่น้อง หอยจูบหอยหน่วยหน่วยน้อย พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านไฮ่บ้านนาเฮา หากับข้าวกับน้ำ ประทังชีวิตไปมื้อๆ พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอกคอกนาเฮา ใช่แบบมาอยู่บ้านสุขสำบายเด้อพี่น้อง ก็หากินเช้าค่ำคือกันล่ะพี่น้อง แต่อยู่ตามบ้านนอกคอกนาเฮาก็เพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้เช่าบ้านนะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้เช่าบ้าน เฮาก็อยู่บ้านเฮาเอง แต่บางท่านก็บ่มีบ้านอยู่เนาะ ราตรีก็เข้าใจอยู่จ้ะพี่น้อง คือสิลำบากหลายกว่าราตรีอยู่ล่ะ แต่ราตรีก็ไคแหน่จักหน่อยว่าราตรีมีบ้านอยู่เนาะพี่น้อง ข้าวก็เหนียวติดมือพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำราตรีเด้อ มา คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ปั้นข้าวยามใดเหนียวยามพี่น้องเอ้ย มือจับดินเนาะพี่น้อง มือจับดิน มือจับดิน จับดินจับหญ้าเนาะพี่น้อง ถอนหญ้าเนาะ ราตรีไปถอนหญ้าเนาะ หน้าตาก็บ่ได้ล้างเด้อพี่น้อง เลิกงานมาก็ยังมานึ่งข้าว ต้มหอยปลาแดกบองโลดนะ ผักปักฟ้าพี่น้อง ยุงก็เริ่มกัดแล้วเด้ แซ่บๆ พี่น้อง ปลาแดกบอง ช่วงแบบว่าหันหิวข้าวพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเป็นคือจั่งราตรีบ่ ยามหิวข้าวแฮงๆ สิแหม หิวข้าวแฮงๆ สิเป็นแบบสั่นๆ แหม ราตรีกินง่ายๆ ราตรีก็บ่ได้กินยากเด้พี่น้อง อิ่มเด้พี่น้อง กินแค่อิ่มเด้ ราตรีสิได้อำลาพี่น้องไปแล้วคลิปนี้ คุยพริกเผ็ดๆ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ความปางเฮา กระถินเฮาพี่น้อง คำสุดท้ายเนาะ ราตรีก็จะขอตัวแล้วพี่น้องเด้อบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ราตรีเลยเด้อพี่น้อง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ